สวัสดีครับ สวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านครับ ขอสโมสรอุดรยูไนเต็ดขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 3 ปุ๋ยรุ่งอรุณลีก ฤดูกาล 2023-2024 ระหว่างเจ้าบ้านครับจิ้งจอกอีสานอุดรยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านนักรบเซไลเมืองเลยยูไนเต็ดเก็บ 3 แต้มได้ครับโอเคครับผู้ตัดสิน เกิดเกียรติคิกออฟแล้วครับ เป็นทางด้านนักรบเซไลครับได้เคลียร์บอลก่อน
ไปไม่ได้คือมาที่คูติโยคูติโยเอาไปที่บาโบซ่าบาโบซ่า ไหลต่อให้ทางด้านสมปองสมปองลูกนี้ยาวไหมโอ้ยังได้อยู่บอลอยู่ครับลูกนี้ กึ่งยิงกึ่งผ่านครับไม่ผ่านทางด้านราชนศักดิ์
กลายเป็นบอลสวนกลับของเมืองเลย อยู่ ที่พัชระไหลมาข้างในแล้วก็ยิงลูกนี้
เลย
บอลกลับมาอยู่ของทางด้านอุดรคูตินโยเบิร์นออกไปทางด้านซ้ายที่บาโบซ่า บาโบซ่าเอาบอลลงแล้ว หลอกได้สวยครับลากมาในกรอบไปโทษแล้วยิงครับลูกนี้ ก็ยังไม่พ้นมือราชนศักดิ์ครับ ไอสัญญาณแล้วก็คลอสเข้ามาไม่มีหมดแล้วลองยิงแต่ว่าเบาๆครับเบบีเพื่อนอยู่ครับเสียบอลไปบอลกลับมาอยู่ของทางด้านเมืองเลย แล้วก็ส่งมาแบบนี้มาในกรอบเขตโทษล็อกหนึ่งแล้วยิงแต่ว่าไปยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูอดิศักดิ์ครับ
นนทวัฒน์วันนี้ครับ ไหลต่อให้บาโบซ่าบาโบซ่ากระชากโอ้แต่ยาวไปหรือเปล่าครับลูกนี้ แต่ยาวไปครับทางด้านบาโบซ่าน่าเสียดายครับ มีบาโบซ่าวิ่งบีบมาครับ ผู้ตัดสินไม่ให้โอกาสไม่ต้องแย่งกันครับหมดเวลาไปเลยครับ
ขอไปครับถ้าผิดพลาดสูงต้องขอกลับมาเป็นอย่างสูงครับ
ไม่เต็มร้อย
อย่าลากมาลากยาวๆมาถึงริมเส้นแล้วยังไงลูกนี้ล้มในกรอบเขตโทษแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ ว่าอะไรครับ ชีวิต แทงสั้นๆมาลูกนี้ต่อบอลกันสวยครับแทงมาตรงกลางตอกส้นมา โอ้ต่อได้สวยครับ1 2แล้วยังไงครับโอบามาโอบามายิงแล้วก็โอ้โห เป็นประตูครับ โอ
โอบ้าบ้าเอโซ่เนาะหมายเลข30เนาะ
้ กลายเป็นว่า
สโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดครับได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากผู้เล่นหมายเลข 30โอบ้าเอโซ่
ทางด้านทีมเยือนครับเมืองเลยยูไนเต็ดได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากหมายเลข34ครับโอบาบาเอโซครับ
เปิดมาลูกนี้
ยังติดราชนะศักดิ์ครับ ดนุสรณ์ ออกมาทางด้านซ้าย บาโบซ่าไหลมาตรงกลางแล้วต่อ1-2ครับบาโบซ่าแล้วโอ้โห โหลมาริโอยังไงล็อกหนึ่งยึกยึกแล้วก็ยกมาลูกนี้ได้โมครับลูกนี้โอ้โห แล้วก็ได้สัญญาณแล้วคูเตนโย เล่นลูกสูตรแล้วลูกนี้โอ้ยังไปติดมือของด้านราชนศักดิ์ครับ ยังไม่เสียลูกนี้ชุลมุนอยู่หน้าประตูแล้วยังไง โลมาเรโอยังไงไปไม่ได้มาตรงกลางที่สุรศักดิ์ยกมาแบบนี้โลมาเรโอยิงลูกนี้โอ้ย เปิดยาวมาลูกนี้ยังไม่พ้นเดียวว่าล่าบงสกัดมาได้ แล้วก็ผู้ตัดสินเกิดเกครับเป่าหมดเวลาการแข่งขันครับ90 นาทีครับ ก็กลายเป็นว่าทางด้านทีมเยือนครับนักรบเซไลเมืองเลยยูไนเต็ดครับสา
เมื่อเห็นการแข่งขันในช่วงเวลาหลังครับ ผลปรากฏว่าทีมเยือนครับเมืองเลยยูไนเต็ด
มารถเก็บ
เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 1-0ครับ
3 แต้ม ในบ้าน
เป็นเกมที่สนุกสนานทีเดียวครับตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุด
อุดรยูไนเต็ดได้ครับด้วยสกอร์ 1-0ครับ